โอ้ยมาถึงแล้วแก เออบริษัทแบบใหญ่โตมากเลยนะแล้วแกคิดดูเขาเมาส์กันนะบอกว่าบริษัทเนี้ยมั่งคั่งมากเลยแล้วแกคิดดูฉันจะได้เป็นเลขาที่นี่แก ผู้บริหารต้องแบบสุดๆอ่ะเออฉันภูมิใจมากเลยนะ
ขอโทษนะครับ ตรงนี้จอดรถไม่ได้นะครับ ได้นะครับผมพอดี
อ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ วางไปก่อนวางไปก่อนมีอะไรคะ
ตรงนี้จอดรถไม่ได้นะครับ พอดีรถคุณผู้หญิงไม่มีสติกเกอร์นะครับ
ทำไมอ่ะ ทำไมจอดไม่ได้
อ๋อมันเป็นกฎของที่บริษัทนะครับ รถนอกจอดไม่ได้นะครับ
กฎอะไรอ่ะ นี่ยังไม่รู้ใช่ไหม ว่าฉันจะมาทำอะไรที่นี่
ไม่ทราบครับผม
ไม่ทราบก็ทราบไว้ชะ ว่าฉันอะ จะมาเป็นเลขาผู้บริหารที่นี่ ถ้าแกไม่โง่พอ ก็อย่ามาวุ่นวายกับฉัน เข้าใจไหม
แต่มันจอดไม่ได้จริงๆครับ รถไม่มีสติกเกอร์เดี๋ยวผมจะซวยไปด้วยนะครับ
มันเรื่องของแก ได้สิทำไมจะไม่ได้ ฉันจะจอด
มันต้องทำตามกฎนะครับ
กฎเกิดอะไรกัน เดี๋ยวฉันมาเป็นเลขาที่นี่ ฉันจะจัดการกับคนแรกเลยให้ออกไปจากที่นี่
ไม่ได้จริงๆครับ
ใจ
ผมต้องทำตามกฎครับ ไม่งั้นเดี๋ยวผมโดนไล่ออกนะครับ
ฉันจะบอกบอส ให้เอาแก ออกจากบริษัทคนแรกเลย
ขอโทษนะครับ นี่วะเลขาคนใหม่ โอ้โหนิสัยโคตรต่ำตมเลย แบบนี้ไม่ไหววะ น่าจะทำงานด้วยยาก
หากคุณสนใจประตูหน้าต่างบานเลื่อนคุณภาพ รับประกันตลอดอายุการใช้งาน ขอแนะนำสินค้าจากระฆังทอง คุณสามารถเข้าไปดูรายละเอียดข้อมูลได้ในเว็บไซต์ระฆังทอง สินค้าของเราสำเร็จรูป ถูกใจผู้รับเหมา ถูกใจลูกค้า คิดถึงประตูหน้าต่างบานเลื่อน คิดถึงระฆังทอง
นี่แหละค่ะคุณปิ่นไอ้รปภนี่แหละที่มันไม่ยอมให้ออนขึ้นมาบนตึกอุ้ยวุ่นวายมากเลยค่ะคุณปิ่นไล่มันไปเลยค่ะเนี่ยขึ้นมาทำไมก็ไม่รู้คนก็จะคุยงานกันจะมายืนยิ้มอีก
เออ คือใจเย็นนะคะ นี่ท่านประธานค่ะ ทำไมบอสแต่งตัวแบบนี้ล่ะคะ
ไม่มีอะไรหรอกนึกสนุกหน่อยเห็นว่าวันนี้เลขาใหม่จะมา ก็เลยอยากจะลงไปต้อนรับอ่ะ
มากเลยนะคะบอส
คุณจะรู้ไม่รู้มันก็เรื่องของคุณนะ แต่ผมว่าคุณเนี่ย ดูเหยียดคนอื่นมากไปหน่อยนะ
บอสคะออนขอโทษมากๆเลยนะคะคือออนไม่ทราบจริงๆอะค่ะอย่าว่าอะไรออนเลยนะคะบอส
เก็บคำขอโทษของคุณไว้เถอะ เราคงไม่ได้ร่วมงานกันหรอกผมว่า
ไม่นะคะบอสคะให้ออนทำเถอะนะคะออนอยากทำที่นี่จริงๆค่ะออนสัญญาค่ะว่าออนจะทำตามกฎระเบียบทุกอย่างจะไม่มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอีกแน่นอนค่ะบอสนะคะ
ไม่ดีกว่าครับ
คุณปิ่น ช่วยคุยกับบอสให้หน่อยค่ะ
ฉันคงช่วยอะไรไม่ได้อะค่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวปิ่นประกาศรับสมัครเลขาคนใหม่เลยนะคะ
ดีปิน ผมเข้าห้องน้ำก่อน
ถ้างั้นเชิญคุณออนกลับได้เลยนะคะ ขอตัวก่อนค่ะ
คุณ อะไรเนี่ย ฉันทำอะไรลงไป